สวัสดีครับท่านผู้ชมทั่วโลกยังคงออกมาสนับสนุนเพลงของน้องลิซ่าแบล็คพิงอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นทั้งลิซ่ามันนี่และ s g ยังคงเป็นกระแสอย่างหนักหน่วงในโลกออนไลน์คนดังบ้างมายังมาร้องตามเต้นตามและมีการนําไปประยุกต์ใช้กับเทรนด์ต่างๆตลอดเวลาซึ่งผลพวงจากความฮิตนี้นะครับทำให้เพลงของน้องลิซ่าขายดิบขายดีบนโลกออนไลน์ตอนนี้ขายดีกว่าบิลลี่ไอริสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้น้องลิซ่าอยู่อันดับที่20ของโลกบิลลี่ไอริสอันดับที่21ส่วนอันดับ1 2 3เนี่ยก พ่อเจ้าแม่แล้วก็ครองตลาดมายาวนานพอสมควรต้องบอกว่าเพลงของน้องลิซ่ามีการถูกนําไปใช้มากจริงๆนะครับอย่างยูทูบเบอร์ท่านนี้ก็มาโชว์สเต็ปร้องเพลงมันนี่17ภาษาด้วยกันไม่ว่าจะภาษาไหนก็ฟังเข้าหูหมดไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามีคนร้องเพลงมันนี่ภาษาไทยหรือยังถ้าท่านผู้ชมมีคลิปก็ฝากชี้เป้าไว้ในคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับหรืออย่างท่านนี้ก็มีการเอาเพลงมันนี่ของน้องลิซ่าไปใช้กับเทรนการแต่งหน้าด้วยครับ ทาหน้าทาตาเป็นรูปดอลล่าเลยทีเดียวแล้วก็มีการใส่ต่างหูสัญ,ญลักษณ์รูปดอลล่าอีกด้วยน่าจะอินกับเสียงน้องลิซ่าท่อนดอลล่าบิวพอสมควรนะฮะหรือดารานักแสดงนักเต้นอย่างอเล็กวองก็มีการมาโชว์สเต็ปเพลงมันนี่ริมถนนไปเลยครับแต่ที่เห็นจี้สุดๆน่าจะเป็นเพลงมันนี่ไม่สามารถโปรโมทได้เพราะเนื้อหาไม่เหมาะสมกับเด็กน้องอมวยจีนคนนี้ก็เลยมาโชว์สเต็ปเพลงมันนี่ให้โลกรู้ซะเลยนะฮะ แอบแต่งตัวคล้ายๆน้องลิซ่าเหมือนกันทําผมคล้ายๆกันเลยต้องเรียกว่าลิซ่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆหลายคนทั่วประเทศจีนเลยทีเดียวครับซึ่งคราวก่อนเราก็เคยทําคลิปเกี่ยวกับเด็กฟิลิปปินส์เรียกหาลิซ่าหน้าร้านเพนชอปมาแล้วนะฮะต้องบอกว่าเวลานี้คนฟิลิปปินส์ไปเจอป้ายลิซ่าที่ไหนก็มักจะถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆเสมอครับคล้ายๆกับ,บบ้านเรานั่นเองแฟนคลับน้องลิซ่าในฟิลิปปินส์นี่แข็งกระดังเหนียวแน่นมากจริงๆส่วนด้านเพลง s g ก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันครับอย่างสาวญี่ปุ่นคนนนนี้้กกก็็ชชชืื่ Lisa, ่่ออวววาาลมโสเตพงง Lisa HG ดยยัหร คนเกาหลีนักเต้นชื่อดังคุณเอมม่านะครับจากรายการสตรีทวูแมนไฟเตอร์ทางช่อง m n e มก็มาโชว์สเต็ปเพลงเอสสนับสนุนน้องลิซ่าไปด้วย ผิวสุดๆไปเลยล่ะครับท่านผู้ชมซึ่งก่อนหน้านี้ผู้เข้าแข่งขันในรายการสตรี t ู o แมนไฟเตอร์อย่างคุณโนเจก็มีการหยิบเพลงมันนี่ของน้องลิซ่าเข้าร่วมแข่งขันด้วยนะครับก็แสดงให้เห็นว่าตอนนี้กระแสะเพลงมันนี่และเอีของน้องลิซ่ากำลังเติบโตในเกาหลีใต้เป็นอย่างมากฮะแม้ว่าจะไม่มีภาษาเกาหลีเลยก็ตาม ว่าแต่เมื่อกี้หลายคนน่าจะเห็นอมมยจีนเต้นเพลงลาริสาไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวถ้าไม่พูดถึงเพลงลาริสาเลยคนที่ปั่นเพลงลาริสาเป็นหลักจะน้อยใจนะครับอมมยจีนก็มีการมาเต้นเพลงลาริสากับเขาด้วยสำหรับใครที่คิดถึงเจนนี่นะคลิปนี้ก็มีมาฝากด้วยครับเป็นคลิปที่เจนนี่ไปดูคอนเสรริร์ตของเพื่อนร่วมค่ายวายจีแล้วก็มีการเล่นกับเด็กด้วยนะน่ารักปอนโยนมากจริงๆคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยขอบคุณครับ